สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความพยายามในการที่จะ ยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่มีการเปิดเผยกันว่าสหรัฐอเมริกานั้น ได้ มีการทำแผนนะครับ เพื่อที่จะเสนอ ให้กับยูเครนนั้นเนี่ยครับได้รับทราบ ถึงความคิดเห็นของโดนัลด์ทรัมป์ในการยุติสงครามกับรัสเซีย และมีการรายงานข่าวว่าล่าสุดสหรัฐส่งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนเดินทางถึงยูเครนแล้วเพื่อเจรจาเรื่องนี้ รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมด ฝากคุณผู้ชมนั้นนะครับเข้ามาแล้วกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง THaUpdate กันเอาไว้ก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน แล้วก็ประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของตุรกีได้ประชุมหารือกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพยายามรื้อฟื้นการเจรจาหยุดยิงในสงครามยูเครน ในการประชุมครั้งนี้มีการเน้นย้ำถึงกระบวนการอิสตันบูลว่าต้องดำเนินต่อไปด้วยแนวทางที่เน้นการปฏิบัติจริงและมุ่งเน้นผลลัพธ์นั่นคือสิ่งที่เรเซป เทยิป เอร์โดกันได้กล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับเซเลนสกี้ที่กรุงอังการา โดยที่สตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของสหรัฐไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย ก่อนหน้านี้สื่อสหรัฐรายงานเกี่ยวกับการเจรจา ระหว่างทางด้านรัสเซียกับสหรัฐเกี่ยวกับแผนการสันติภาพสำหรับยูเครน เรเซป เทยิป เอร์โดกันก็กล่าวนะครับว่าระหว่าง สงครามรัสเซียกับยูเครนที่ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้จำเป็นต้องมีการเจรจากันใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นและการสูญเสียชีวิตที่เกิดขึ้นตามมา กำลังสร้างความเสียหายให้กับทั้งสองฝ่ายอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ ประธานาธิบดีของตุรกีย้ำนะครับว่า เราพร้อมเสมอที่จะหารือข้อเสนอต่างๆกับรัสเซียพร้อมยกย่องความพยายามของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรของเรา ตุรกีรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทั้งรัสเซียและยูเครนและเสนอตัวเป็นคนกลางระหว่างยูเครนและรัสเซียนับตั้งแต่สงครามในยูเครนนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังการเจรจาที่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงอังการาเซเลนสกี้ก็บอกว่าเขาหวังว่าจะสามารถกลับมาแลกเปลี่ยนเชลยศึกกับรัสเซียได้อีกครั้งภายในสิ้นปีนี้เพื่อนำเชลยศึกจำนวนมากกลับคืนสู่ประเทศ เซเลนสกี้เคยประกาศในฟอรัมออนไลน์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอ้างถึงการเยือนทูเคียของเขาว่ายูเครนนั้นกำลังพยายามฟื้นฟูการเจรจาและเราได้พัฒนาวิธีการแก้ปัญหาที่จะนำเสนอต่อพันธมิตรของเราอีกด้วย แหล่งข่าวจากยูเครนระบุว่าเซเลนสกี้นั้นจะพบปะทั้ง เรเซป เทยิป เอร์โดกันและสตีฟวิตคอฟที่กรุงอังการาแต่ในเบื้องต้นทูตพิเศษของสหรัฐไม่ได้ยืนยันการเข้าร่วมต่อมามีรายงานเพิ่มเติมว่าการเดินทางเยือนเมืองหลวงของทูเคียตามแผนของเขาถูกยกเลิกไปแล้ว จนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนทางการสหรัฐได้ออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการโดยระบุว่าการที่สตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของสหรัฐจะเดินทางไปทูเคียนั้นไม่เป็นความจริง เจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐซึ่งปฏิเสธที่จะเปิดเผยชื่อ กล่าวว่าอังเดรเยอร์มักเสนาธิการทหารของประธานาธิบดียูเครนเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เขาติดต่อกับสตีฟวิตคอฟอยู่ตลอดเวลา ทางด้านรัสเซียได้ระบุว่าจะไม่ส่งตัวแทนไปที่อังการาถึงกระนั้นรัสเซียยังคงเปิดกว้างที่จะเจรจาเพื่อยุติการสู้รบในยูเครนดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียได้ออกมาปฏิเสธเกี่ยวกับ สื่อของสหรัฐที่มีการรายงานเกี่ยวกับการเจรจาแผนสันติภาพระหว่างรัสเซียกับสหรัฐ ในขณะที่คณะผู้แทนจากรัสเซียและยูเครนก็เคยพบกันที่อิสตันบูลเพื่อเจรจากันถึงสามรอบนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ซึ่งในระหว่างนั้นได้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเชลยศึกและการส่งตัวทหารที่เสียชีวิตกลับประเทศ อย่างไรก็ตามการประชุมที่ทูเคียไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการยุติการสู้รบ รัสเซียเองก็ปฏิเสธข้อตกลงหยุดยิงอีกทั้งกองทัพรัสเซียยังคงโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนอย่างไม่ลดละ ล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบห้า รายจากการโจมตีครั้งใหม่ทางตะวันตกของยูเครน อาคารที่พักอาศัยหลายแห่งในเมืองเตอร์โนปินถูกโจมตีมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า เก้าสิบสอง คนรวมถึงการโจมตีในยูเครนในภาคตะวันออกอีกด้วย ในขณะที่มีการรายงานจาก Axios และก็ Financial Times ว่าแผนสันติภาพที่สหรัฐเสนอ เพื่อที่จะยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งถูกจัดทำร่วมกับรัสเซียนั้นมีเงื่อนไขที่ต้องการให้ยูเครนนั้นยอมอ่อนข้อครั้งใหญ่และอาจเท่ากับว่าเป็นการสละอธิปไตยของยูเครนเองโดยรัสเซียยังไม่ได้ยืนยันเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ กรอบข้อตกลงซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ข้อถูกส่งมอบให้กับยูเครนในสัปดาห์นี้โดยสตีฟวิตคอฟผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำสหรัฐตามข้อมูลแหล่งข่าวที่ให้ รายละเอียดนั้น บอกว่า สตีฟวิตคอฟได้แสดงอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการให้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นยอมรับเงื่อนไขดังกล่าว ตามรายงานของ Financial Times แผนที่เสนอนั้นจะกำหนดให้ยูเครนสละพื้นที่ของภูมิภาครัสเซียใหม่ในดอนบาสที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนลดกำลังพลของกองทัพลงครึ่งหนึ่งและละทิ้งอาวุธหลักบางประเภทอีกทั้งยังรวมถึงการลดการสนับสนุนทางทหารจากสหรัฐอีกด้วย ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า ถ้าการยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ก็เท่ากับว่ายูเครนนั้นต้องยอมสละอธิปไตย ตามการรายงานนั้นยังระบุว่าเอกสารนี้กำหนดให้รับรองภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการของยูเครนและมอบสถานะทางการ ให้แก่คริสตจักรออร์โธดอกซ์ยูเครนซึ่งเป็นนิกายคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศและเป็นเป้าการปราบปรามของรัฐบาลของเซเลนสกี้มาโดยตลอดเนื่องจากว่าไปเกี่ยวพันเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์กับทางด้านรัสเซีย รัสเซียกล่าวหาว่ายูเครนละเมิดสิทธิของผู้ใช้ภาษารัสเซียพื้นเมืองซึ่งเป็นสัดส่วนสำคัญของประชากรและระบุว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความขัดแย้งในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่รัสเซียยืนยันว่าการยุติสงครามอย่างยั่งยืนต้องตอบสนองต่อข้อเรียกร้องด้านความมั่นคงพื้นฐานซึ่งรวมถึงการที่ยูเครนนั้นต้องรักษาความเป็นกลางไม่เข้าร่วมพันธมิตรนาโต้หรือพันธมิตรทางทหารอื่นการปลดอาวุธและการต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์รวมถึงการยอมรับสภาพดินแดนในปัจจุบันดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียไม่ได้ยืนยันข้อเสนอนี้แต่ระบุว่าการหารือระหว่างสหรัฐกับรัสเซียไม่มีอะไรใหม่ ไปกว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้เจอกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้พูดคุยกันที่阿拉สกา ในขณะที่ทางด้านคิริล ดมิตรีเยฟผู้เจรจาระดับสูงของรัสเซียบอกกับ Axios นะครับซึ่งเป็นสื่อแรกที่รายงานแผนนี้ว่าข้อเสนอดังกล่าวมากกว่าแค่การหยุดยิงโดยกล่าวว่าเรารู้สึกว่าจุดยืนของรัสเซียกำลังถูกรับฟังอย่างจริงๆเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวรายหนึ่งบอกกับ Politico ว่าแผนนี้อาจได้รับความเห็นพ้องจากทุกฝ่ายภายในสิ้นเดือนนี้หรืออาจเร็วที่สุดเท่ากับภายในสัปดาห์นี้ เว็บไซต์ Axios รายงานอีกนะครับว่าร่างข้อเสนอนี้ถูกจัดทำขึ้นผ่านการปรึกษาหารืออย่างใกล้ชิดกับรัสเซียและมีได้ และได้มีการนำเสนอต่อยูเครนและผู้สนับสนุนในยุโรปไปแล้วตามรายงานเอกสารจำนวน ยี่สิบแปด ข้อดังกล่าวอ้างอิงจากหลักการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้หารือกันในการประชุมที่阿拉สกาเมื่อเดือนสิงหาคม คิริล ดมิตรีเยฟผู้เจรจาระดับอาวุโสของรัสเซียบอกกับ Axios ว่าเขาใช้เวลาสามวันในการทบทวนข้อเสนอกับผู้แทนของโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือสตีฟวิตคอฟระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐช่วงปลายเดือนตุลาคม เราคิดว่าเวลานี้เหมาะสมสำหรับแผนการดังกล่าว เจ้าหน้าที่สหรัฐที่คุ้นเคยกับประเด็นนี้บอกกับ Axios ว่าแต่ทั้งสองฝ่ายต้องมีความเป็นจริงและปฏิบัติได้จริง เมื่อถูกถามถึงรายงานดังกล่าวดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียบอกว่ายังไม่มีอะไรใหม่ในการหารือระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย มีรายงานว่าสตีฟวิตคอฟได้หารือเกี่ยวกับร่างเอกสารนี้ในสัปดาห์นี้กับรุตเตม อุเมรอฟเลขาธิการสภาความมั่นคงและกลาโหมแห่งชาติของยูเครนอีกด้วย รุตเตม อุเมรอฟ ออกจากยูเครนท่ามกลางคดีคอร์รัปชันที่ขยายวงกว้างซึ่งเกี่ยวข้องกับติมูบินดิกผู้ใกล้ชิดยาวนานของวลาดิเมียร์ กับของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งถูกตั้งข้อหาว่าดำเนินโครงการรับสินบนในบริษัทพลังงานนิวเคลียร์ของรัฐสื่อยูเครนระบุว่ารุตเตม อุเมรอฟซึ่งครอบครัวอาศัยอยู่ในสหรัฐปฏิเสธที่จะกลับไปยูเครนหลังมีรายงานว่าเขาถูก ทางด้าน ติมูบินดิกชี้นำในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ก็คาดว่าสตีฟวิตคอฟจะพบกับเซเลนสกี้ในทูเคียแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้พบตามที่มีการรายงานไปก่อนหน้านี้และผมก็เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สตีฟวิตคอฟนั้น อาจจะไม่รู้ถึงเรื่องอื้อฉาวที่กำลังก้าวเข้าไป เมื่อเขาตกลงที่จะประชุมในครั้งนี้นั่นคือสิ่งที่โอลิเวอร์แครอนจาก The Economist ผู้แทนสหรัฐ ได้เขียนลงทางด้านเว็บไซต์นะครับแล้วก็ผ่านทางด้าน X ซึ่งก็บอกว่าผู้แทนสหรัฐก็ได้ยกเลิกการประชุมที่กำหนดไว้กับทางด้านอังเดรเยอร์มาร์กหัวหน้าคณะทำงานของเซเลนกี้เพราะตระหนักถึงแรงกดดันทางการเมืองที่กำลังเผชิญอยู่ของเซเลนกี้เนื่องจากว่าสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาตรงนี้นั่นก็คือว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ในขณะเดียวกันนั้นครับ มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมว่ากองทัพสหรัฐเปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเดินทางถึงประเทศยูเครนแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหารือเกี่ยวกับความพยายามในการยุติสงครามกับรัสเซียโดยทีมงานนำโดยทางด้านแดนคริสโคเลขาธิการกองทัพบกสหรัฐจะพบกับโวโลดิเมียร์เซเลนกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน ความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในขณะที่สื่อต่างๆเริ่มรายงานว่าสหรัฐกับรัสเซียได้เตรียมแผนสันติภาพฉบับใหม่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ข้อซึ่งมีข้อตกลงที่ยูเครนต้องยอมผ่อนปรนครั้งใหญ่รวมถึงสละดินแดนและอาวุธบางส่วนแต่ทั้งสหรัฐและรัสเซียไม่ได้ยืนยันแผนการดังกล่าว ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่า พวกเขาถูกโจมตีจากทางด้านรัสเซียอีกครั้งหนึ่งโดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก รายจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียในเมืองเทอร์โนปิลทางตะวันตกของยูเครนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก เก้าสิบสอง คน พันเอกเดวิดบัตเลอร์โฆษกกองทัพบกสหรัฐกล่าวในแถลงการณ์ บอกว่าเลขาธิการคริสโคและคณะเดินทางถึงกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน เมื่อเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในนามของรัฐบาลสหรัฐเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ยูเครนและจะมีการหารือเรื่องของการยุติสงครามคริสโคเดินทางมาพร้อมกับพลเอกแรนดี้จอร์จเสนาธิการของกองทัพบกสหรัฐพลเอกคริสโคนาฮิลผู้บัญชาการกองทัพบกสหรัฐในยุโรปโดยทางด้านคริสโคและพลเอกจอร์จเป็นเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงสุดของสหรัฐที่ได้เดินทางเยือนกรุงเคียฟของยูเครนนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคม ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยูเครนรายหนึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการเจรจาในการเดินทางครั้งนี้จะเน้นไปที่สถานการณ์ทหารภาคพื้นดินรวมถึงแผนการหยุดยิงที่เป็นไปได้ด้วยโดยเจ้าหน้าที่ผู้ไม่ขอออกนามรายหนึ่งบอกว่าประธานาธิบดีเซเลนกี้และทรัมป์ได้ตกลงที่จะหยุดความขัดแย้งตามแนวปะทะที่มีอยู่แล้วและมีข้อตกลงเกี่ยวกับการรับรองความมั่นคงให้กับยูเครน ในขณะที่ทางด้านคีธเคลล็อกทูตพิเศษประจำยูเครนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้แจ้งต่อผู้ใกล้ชิดนะครับว่าตัวเขาก็เตรียมที่จะออกจากตำแหน่งในเดือนมกราคมตามรายงานจากสี่แหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ โดย การจากไปของคีธเคลล็อกถือเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญที่ทำหน้าที่ผลักดันประเด็นยูเครนภายในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ ตำแหน่งทูตพิเศษนี้ถือเป็นตำแหน่งชั่วคราวตามกฎหมายต้องได้รับการรับรองจากวุฒิสภาหากดำรงตำแหน่งเกินสามร้อยหกสิบวันซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เดือนมกราคมถูกมองว่าเป็นจุดเวลาที่เหมาะสมสำหรับการอำลาตำแหน่งของเขา อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของคีธเคลล็อกสร้างความกังวลในยูเครนเนื่องจากว่าคีธเคลล็อกถูกมองว่าเป็นผู้สนับสนุนยูเครนที่สำคัญในรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์อีกทั้งเจ้าหน้าที่และนักการทูตยุโรปจำนวนมากรวมถึงฝ่ายยูเครนเองต่างมองว่าคีธเคลล็อกเป็นผู้ที่รับฟังข้อกังวลของยูเครนอย่างจริงจังมากกว่าผู้อื่นในคณะทำงานของทรัมป์ ตลอดการทำงานคีธเคลล็อกวิพากษ์วิจารณ์การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนยูเครนของรัสเซียอย่างหนักแน่นว่าผู้กว่าผู้บริหารระดับสูงคนอื่นของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์และในบางครั้งก็เกิดความขัดแย้งกับสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษด้านภารกิจสันติภาพซึ่งเคยเสนอแนวคิดเปลี่ยนดินแดนที่เข้าข้างรัสเซียเป็นอย่างมาก ในการทำข้อตกลงสันติภาพระยะยาวครั้งหนึ่งในความสำเร็จของคีธเคลล็อกคือบทบาทในการช่วยปล่อยตัวประกันหลายสิบคนที่ถูกคุมตัวโดยอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกผู้นำเบลารุสโดยแลกกับมาตรการผ่อนปรนการคว่ำบาตรบางส่วน ด้านบุคคลที่ใกล้ชิดกับคีธเคลล็อกก็เปิดเผยนะครับว่าคีธเคลล็อกมองว่าเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลจำนวนมากเกินไปที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยูเครนและรัฐบาลยังไม่ยอมรับความจริงว่ารัสเซียคือฝ่ายที่ถ่วงเวลาเจรจาสันติภาพขณะที่แหล่งข่าวอีกรายบอกว่าคีธเคลล็อกไม่ตั้งใจจะอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นเวลานานมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วและจนถึงขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะมาแทนที่คีธเคลล็อกเนื่องจากว่าสหรัฐนั้นยังไม่ได้แต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำยูเครนที่ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภา นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับท่านสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทแล้วแต่ท่านนั้นจะกรุณาให้การสนับสนุนหรือท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือบางท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆข่าวที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ